Sunscreen นะครับผม
ใช่ครับส่วนผมเป็นตัวแทนของ Mille Snail by Primer ครับผม
ครับผมก็
SPF 15 PA บวกครับ
ใช่แล้วครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมิลเล่เนอะแล้วก็เหมือนกับเราก็ได้เป็น Friends of Mille มาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยก็ดีใจมากๆที่เลือก MaxNat มา
ใช่ซึ่งบอกเลยว่าการจัดงานของมิลเล่ในวันนี้นะครับผมจะเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการประกาศให้ทุกคนรู้ด้วยดีกว่าครับว่ามิลเล่ของเราตอนนี้นะครับผมกำลังเน้นที่จะทำให้แบบว่าเป็นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของผิวแบบเกาหลีแบบคนรุ่นใหม่ใช่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าสนใจอยากมีผิวเกาหลีผิวใสแบบพวกเรานะครับอยากจะให้ลองมาใช้มิลเล่กันได้เลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวเขาจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วไง
ครับ
เป็นไงบ้างพออยู่เห็นว่าอยู่มานาน
ไม่หมายถึง
เออแล้ว
ไปถึงอยู่ไหนฮะ
อะไรครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อบอุ่นไหม
ก็ อบอุ่นมากครับคือเป็นแบรนด์ที่ดูแลดีมากๆครับแล้วก็ใช้ทุกวันครับผมดีมากๆครับแนะนำทุกคนเลยครับ
ใช่ครับก็ภูมิใจกับการได้เป็น Friend of Mille มากๆครับผมได้เป็นแบบตัวแทนในการนำเสนอ
ครับ
item ในการที่จะช่วยให้ผิวเราแบบทั้งใสทั้งแบบเกาหลี
อ่ะในไหนในไหนใช้มานานละ
ครับ
มี trick อะไรในการแนะนำแบบให้หลายคนได้มีผิวพรรณดีๆแบบเราบ้าง
อ๋อได้เลยครับผมก็ในทุกวันนี้นะครับผมก็หลังจากล้างหน้าเสร็จนะครับเราทาครีมบำรุงเรียบร้อยแล้วเราต้องทาครีมกันแดดทุกวันครับผมก็ครีมกันแดดก่อนแล้วก็ตามด้วย primer ครับผมทุกวันนะทำให้เราออกจากบ้านด้วยความมั่นใจแน่นอนฮะ
ใช่ของผมก็จะเป็น step เดียวกับพี่แม็กเลยครับเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
step เตรียมผิวที่แบบเราจะในทุกๆวันอยู่แล้วแล้วก็ทากันแดดด้วยแล้วก็ primer ต่อใช่เอาจริงบางวันที่ไม่ต้องแต่งหน้านะครับแค่ใช้ primer ก็ทำให้ผิวเราปรับ tone up ขึ้นมาแล้วแบบว่าดูดีเลยไม่ต้องแต่งหน้าด้วยซ้ำ
item ไหนคะสำหรับคุณสองคนที่ใช้เป็นประจำ
โอ้
กันแดดครับใช้ทุกวันครับผม
ใช่ทั้งกันแดดแล้วก็
ครีมกันแดด
primer เลยครับ
ใช่ครับ
ต้องมีคนช่วยทาไหมคะ
อะไรนะครับ
ต้องมีคนช่วยทาไหม
ก็ถ้าอยู่คนเดียวก็ทาเองนะแต่ถ้าแบบไม่ได้อยู่คนเดียวก็อาจจะมีคนช่วยทาบ้างครับผมบางที่แบบโอ๊ย
เฮ้ย
ครับมือซ้ายทาได้แค่ฝั่งเดียวเอื้อมไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ช่วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ถ้าดูใน VTR มิเล่ก็จะเห็นแบบเฮ้ยเราไม่เคยท้ายตัวเองเลยมีแต่แบบคนเขาท้ายกันตลอด
เออ เออคล้ายกัน เออ
ช่วยกัน
แต่ว่าพออยู่กันสองคนแล้วแบบเออมันไม่อยากท้าเองไงมันท้าไม่เป็น
เออ เอ อ ก็คือเปรี้ยเลย เปรี้ยเลยทำไม่เองไม่ได้เลยเอาฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้เลย
ครับผมก็ฝากมิเล่ด้วยนะครับผมทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับก็การันตีได้เลยว่าสินค้าทุกแบบนะครับผมดีแน่แน่นอนครับผม
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเราผลิตจากโรงงานชั้นนำที่ประเทศเกาหลีนะครับผม
ครับ ใช่ใช่ครับฝากมิเล่ด้วยนะครับ Skin of New Gen ครับ
ใช่ครับผิวสวยแบบคนรุ่นใหม่ในราคาที่จับต้องได้ด้วยครับ
นี่อ่ะก่อนว่า congrats ย้อนหลังน้องก่อน
อ๋อใช่แล้ว
ปลาโทใช่ไหม
ใช่
ปลาโทอะไรลูก
ตีควบโทเลย
อ๋อตรีควบโทเลยครับแต่ว่าที่เราไปรับตรี
เรียนยังไง อ่าฮะ
แล้วก็จริงๆรับ delay มา2 ปีด้วยครับใช่
อ้าวแล้วหนูรับยังไง
โห
รับตีกับโทกันเหรอ
อ๋อก็ อ๋อรับตรีก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอรับโทต่อ
อ๋อ
อีกปีหนึ่ง
ใช่ที่เพิ่งเป็นบัณฑิตปตรี
ปอตีจบอะไรปอตีจบอะไรลูก
ปตรีจบสถาปัตย์ครับ ป.โท ก็สถาปัตย์
อุ้ยมันยาก
คณะเดียวกัน
คือเหมือนกับไปปีควบโทแล้วก็เป็นหลักสูตร5 ปีครับยากยากมากยากมาก
เก่งเกินไปปะคุณ
เก่งจริง
เรียนเองนะรู้
คุณเล่นเองเหรอ
เรียนเอง
ช่วยอธิบายครับผม ครับ
อยู่ด้วยกันจนรู้กันหมด
ครับ
รู้กันหมดแล้ว
เฮ้ยแต่มันเรียนหนักมากเลยนะสถาปัตย์
เขาถาปัดเน้นเรื่องแบบงานเยอะเงี้ยครับการบ้านเยอะแต่ว่าถ้าเราแบบ
เรามี
มีเวลาไปทำหน่อยก็โอเคครับใช่ขยันหน่อยต้องขยันหน่อย
เรามีเวลา เออแล้วเวลาเหนื่อยๆมีคนให้กำลังใจไหม
เหนื่อยครับโอ๊ยเหนื่อยจัง
ตอนเห็นก็คือก็ให้แรงใจแบบบางครั้งแบบเดินทางอยู่เนี่ยก็ต้องแบบ present งานก็บอกว่าโอ้นัทสู้ๆนะเดี๋ยวพี่จะคอยฟังแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
เออ ช่วยฟังอย่างเดียว
ช่วยฟังอย่างเดียวครับ
เออ
ให้แรงใจให้
ใช่
แล้วเฮียให้ของขวัญอะไร
แรงใจครับ อะไรนะครับ
เฮียให้ของขวัญอะไร
โห
วัน อ๋อไม่ยากแล้ว
โอ้นี่คือยังไม่ได้
ไม่ชิ้นใหญ่
อ๋อ
อ่
มาก
จริงเหรอ
า
เป็นแบบ
บ้าน
โห
ไม่หรอกครับให้
เป็นติดโฉนดเลยครับมา
จริงเหรอ ไม่ดูหรอ
ออฟฟิศดูมันดีครับ
ดูได้ ให้อะไรให้อะไรเฮียให้อะไร
เป็นนี่เป็นแบบช่อเงิน
ให้ดอกไม้ให้ช่อเงินอะไร
เยอะ ชูดอกไม้ช่อ
โอ้
อย่างเงี้ยครับ
เงินใหญ่มาก
ย
ไปแกรนเรียนจบ
แดงม่วงแดงม่วง
เฮ้ยเฮียใจถึงเฮียจัดให้เหรอ
เดี๋ยวจัดหนักเลยด้วย
เป็นไงบ้างครับ ภูมิใจในตัวหนู
โอ้ผมเห็นมาตั้งแต่ปีหนึ่งครับเห็นมาตั้งแต่แบบปีหนึ่งเรียนทำงานแบบควบคู่กันไปเนอะแล้วก็แบบมันก็เป็นความรับผิดชอบที่ดีมากนะก็
เออ
ภูมิใจมากๆครับใช่
กี่ปีแล้วพี่แม็กพี่นะที่อยู่ด้วยกันมา
ได้แล้ว เข้าปีที่หกแล้วครับ
ปีนี้ปีที่ 6ครับ
เป็นไงครับปีที่6
ใช่ เรียกว่าเอาเฮียเป็นแบบอย่าง
ใช่ครับ ครับ
ยังไงแบบอยาก
เฮียเป็นแบบอย่างที่ดี
เรื่องอะไร
ความขยันของเฮียค่วามแบบว่าระเบียบ
นี
ความเขาเรียกวินัยของเขาเนี่ยความสม่ำเสมอ
อืม
หมายถึงว่า
ครับผม ครับผม
เราไม่มั่นใจว่า
ผมก็ไม่มั่นใจเลยว่ามันจริงหรือเปล่า
เราหรือเปล่ากำลังพูดถึงเราหรือเปล่า
ใช่ครับผมแต่ก็ถึงจะเข้าปีที่6แล้วนะครับแต่ก็อยากให้เราติดตามผลงานที่จะออกมาเร็วๆนี้ครับผม
แสดงว่ามีมาแน่นอนตอนนี้ซุ่มทำอยู่ใช่ไหม
มีแน่นอนครับอยากให้ทุกคนรอดูครับ
ใช่ครับ
อ่า
เออ
ก็จะมาแน่ครูวิชาน้ำเหนือครับ
ใช่ครับ
เออ
ถามเลย line up มีเราไหมนะ มีเรื่องอะไรไหมนะ
โอ้ ไปครับ มี ไฟเบอร์เราก็ยังไม่ได้ on ไงเดี๋ยวเราก็
แล้วมาของปีก่อน
เอา on
เออเออ
ครับรอดูดีกว่าครับผมเขาโดนสั่งว่าห้ามพูดอะไรมากครับ
อ่าแต่พี่ซีพูดนะ
แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดูครับผมว่า
ใช่
จริงๆแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้หลายๆคนไม่ใช่แค่พวกเราเนอะอาจจะมีคนอื่นที่คิดไม่ถึงก็ได้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ เรียกว่าถ้าแบบว่าวัน line up ของดูมันดิถ้าแม่พี่ๆคนไหนที่ว่างงานไม่ได้ไปไหนก็เรียกได้ว่าอยากให้มาอยู่ด้วยกันที่หน้างานเพราะจะตื่นเต้นไปด้วยกัน
จริงครับผม ครับผม
อ่ะ
อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราครับ
พี่ขออนุญาตถามหน่อยพอ6
ครับ
ปีแน่นอนว่าเราอยู่ด้วยกันมา6 ปีแล้ว
ครับ
เรามีแบบเขาเรียกนะเราทำยังไงให้คู่เราแบบยังดูแลกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเนาะมันก็จะมีบางคู่ที่แบบอ่ะแยกกันไปเดินสายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการพูดคุยกันมากกว่าครับเราพูดคุยกันเหมือนกับพูดคุยกันมีอะไร ก็มาเจอกันตรงกลางอะไรแบบนี้มากกว่าครับผมก็ทำให้เหมือนกับทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
เออ เออ
มีปัญหาอะไรก็ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคุยกันไปครับใช่ครับ
ส่วนมากจะเป็นในทิศทางเดียวกัน
ก็แยกกันคนละทิศคนละทางครับผม <laughs> ก่อนจะกลับมาเจอกัน
ครับ เดี๋ยวก็ <laughs> หาจุดเชื่อมได้
เออเออ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกันแรงครับผมก็อาจจะมีเหมือนขัดใจกันบ้างหรือว่าไม่ถูกใจกันบ้างแต่เราก็จะไม่เหมือนเราก็จะมาคุยกันที่หลังไม่แสดงอาการออก
ได้ฮะ
แต่เราก็จะง้อน้องใช่ไหมเราก็จะง้อ
อะไรอย่างนี้ โอ้ ใช่ครับเราก็ต้องง้อเสมออยู่แล้วครับ
แล้วแต่รอบ
แล้วแต่รอบด้วยว่ะ
อะไรนะ
ก็เป็นเหตุการณ์ว่าแบบเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรถ้าแบบว่า
มีแล้วแต่รอบด้วย อ่ะใครผิดใครถูก
แบบว่าสมมติ เขารู้ตัวว่าแบบเขาทำให้เรางอนเขาจะมาง้อแต่ถ้าสมมติว่าเรื่องไหนแบบเอ้ยนัดเป็นฝ่ายทำให้เขางอนก็อันนี้น่าจะเดี๋ยวนัดก็ต้องไปง้อเอง
แต่เราไม่เคยผิดไงใช่ไหมเราไม่เคยผิด
โอ้ยแน่อยู่แล้วครับ นัด
มั่นใจเวอร์
น้องนัดนัทสิทธิ์แปลว่าถูกต้อง
เออเออ
ขอนะแซงผมนะครับผมผิดเสมออยู่แล้ว
เออ เออ
แต่ไม่เป็นไรครับ
เออใช่ไงเนี่ยทำผมอะไรเนี่ยยุ่งๆตรงเนี้ย
เอาละ
ไม่ชอบมันหล่อเกินเข้าใจไหม
เริ่มปวด เออ
ผมขอโทษนะจะเปลี่ยนทรงเลยก็ได้
ยี่เหรอ
ยาวยาวครับ
เอออ่ะวาเลนไทน์ว่าไง
ใช่เนี่ยไฟช็อต
ครับ
อวยพรแฟนหน่อยวาเลนไทน์หลายๆคนอิจฉาเนี่ยเราเป็น
ครับ
โอ้ยวันแห่งความรัก
คู่บางคนก็ยังทรงยังโสดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าคนโสดก็น่าก็มีเพื่อนมีครอบครัวที่เป็นให้เรารักเหมือนกันครับผมก็ถ้าใครเป็นโสดก็อยากจะให้เจอคู่ที่ดีไวๆนะครับผมก็ เป็นเดือนความรักด้วยนะก็ Happy Valentine's Day นะครับอยากให้ทุกคนได้เจอความที่ดีครับผมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม
ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักได้ทำอะไรที่ชอบกับคนที่เรารักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนรักในรูปแบบแฟนหรือว่าบางคนอาจจะโสดก็ขอให้ใช้ชีวิตกับคนรักแบบเพื่อนแบบพี่อย่างมีความสุขที่สุดได้กินของอร่อย
มีเตรียมของขวัญอะไรให้น้องหรือยัง
อะไรนะ
มีเตรียมของขวัญให้น้องเปล่า
โอ้ยบอกไม่ได้หรอกก็ต้องรอดู
แต่ตาใสมากเลย
<laughs>
แล้วน้องนัทมีเตรียมอะไรให้
บอกไม่ได้หรอก
แต่ตาใสนะเอ๊ะอะไรวะ
เลยอ๋อ
แล้วน้องนัทมีอะไรจะให้
ครับครับ
ครับ
มีไหมมีไหม
อุ้ยก็อุ้ยเอ้ยอะไรดี
อาจจะให้เป็นเวลา นะเดี๋ยวต้องรอดู
ให้เป็นเวลาแทนเหรอ
ไม่เรา อะไรเราไม่บอกอะไรตรงนี้หรอก
อ๋อเดี๋ยวเราไปรอดูนะในโซเชียล
รอดูรอดูรอดู รอดูในโซเชียลครับ
ตาใสเลยนะ โอเคขอบคุณคร
ขอับคุณมากครับขอบคุณครับ
บ เอาไม่เอาคนเดียวเหรอ
ก่อนที่จะแบบว่าค่อยว่ากัน อยาก ค่ะ
ครับ